จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสองพี่น้องฟีเนียสและเฟิร์ฟได้เข้าไปติดอยู่ในโลกต่างมิติ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ และในวันนี้ผม Thutsapong Studio จะมาสปอยการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า Phineas and Ferb the Movie Across the Second Dimension Phineas กับ Ferb คู่หูจอมป่วนกวนข้ามมิติ และเรื่องราวของการ์ตูนเรื่องนี้จะเป็นยังไง ไปชมกันครับ โดยเปิดเรื่องมาทุกคนก็กำลังจะเห็นว่าฟีเนียสกับเฟิร์บเนี่ย รวมถึงดรไฮดูเฟนชเมิร์ดด้วยนั้น ก็กำลังถูกล่ามโซ่พันมัดที่หนึ่ง ซึ่งที่นั่นก็เต็มไปด้วยหุ่นยนต์ที่มากมาย และที่เลวร้ายที่สุดก็คงเป็นสัตว์ประหลาดตัวยักษ์ตัวนี้ที่พร้อมเขมือบทั้งเป็นครับ และถ้าถามว่าพวกเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง โอเคโอเค เดี๋ยวผมจะขอเริ่มเล่าย้อนไทม์ไลน์ไปตั้งแต่ต้นเลยนะครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า ในขณะที่ฟีเนียสกับเฟิร์บเพิ่งตื่นนอนเนี่ย ทั้งคู่ก็เพิ่งจำได้ว่า วันนี้นั้นเป็นวันครบรอบ ห้า ปีของแพรรี่ นับตั้งแต่วันที่ซื้อแพรรี่มา คือต้องย้อนกลับไปเมื่อ ห้า ปีก่อนครับ พ่อแม่ของฟีเนียสกับเฟิร์ฟก็ได้พามาซื้อสัตว์เลี้ยงครับ จนกระทั่งทั้งคู่ก็ได้ไปสะดุดตาเห็นสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่ง ที่เป็นตุ่นปากเป็ด ทั้งคู่ถูกใจกับสัตว์เลี้ยงตัวนี้มาก เลยซื้อมันมา และได้ตั้งชื่อให้มันว่าแพรรี่ แถมฟีเนียสกับเฟิร์ฟก็ยังได้เอาล็อกเก็ตอันนี้ให้กับแพรรี่อีกด้วย ซึ่งวันนี้ที่เป็นวันครบรอบ ห้า ปีของแพรรี่ ฟีเนียสกับเฟิร์ฟและรวมถึงเพื่อนๆของเขาก็อยากที่จะทำกิจกรรมร่วมกับแพรรี่อีกด้วย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นงานสำคัญหรือช่วงที่สนุกมากแค่ไหน ฟีเนียสกับเฟิร์ฟก็จะสังเกตเห็นว่าแพรรี่นั้นชอบหายตัวไปแบบกระทันหันทุกที แต่หารู้จริงๆไหมว่าการที่แพรรี่ชอบหายตัวไปเวลาสำคัญนั้น ก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นสายลับในองค์กรหนึ่ง ที่แอบแฝงเข้ามาอยู่กับฟีเนียสและเฟิร์ฟ โดยแพรรี่ก็ได้ปกปิดความลับเรื่องนี้ไว้ ด้วยการปลอมเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดูเออเออตัวหนึ่งครับ คือย้อนกลับไปเมื่อ ห้า ปีก่อนอีกรอบครับ ที่ฟีเนียสกับเฟิร์ฟได้เลือกตุ่นปากเป็ดหรือแพรรี่มาเลี้ยงเนี่ย ก็เป็นเพราะแผนของเมเจอร์เฟรนซิสที่เตรียมกันกับเขาไว้ตั้งแต่แรกเลยครับ ซึ่งทางองค์กรก็จะย้ำเตือนกับแพรรี่อยู่เสมอว่า ถ้าให้ฟีเนียสกับเฟิร์ฟหรือคนอื่น รู้ตัวจริงของแพรรี่ได้เมื่อไหร่ แพรรี่ก็จะถูกส่งไปปฏิบัติงานเป็นสายลับที่อื่นทันทีครับ ซึ่งแพรรี่ก็ไม่อยากไปหรอกครับ เพราะเขานั้นมีความรู้สึกที่ผูกพันกับฟีเนียสและเฟิร์ฟเป็นอย่างมาก และภารกิจของแพรรี่ในวันนี้ที่เมเจอร์เฟรนซิสได้สั่งให้แพรรี่ไปทำนั้น ก็คือการไปยับยั้งไม่ให้ดรไฮดูเฟนชเมิร์ดสามารถสร้างเครื่องข้ามมิติได้ และสุดท้ายแพรรี่ก็ได้ใช้ยานบินออกปฏิบัติการไปทำภารกิจนี้ครับ ส่วนทางฟีเนียสกับเฟิร์ฟทั้งคู่ก็ได้ร่วมกันสร้างที่ตีลูกขนไก่ขนาดยักษ์ขึ้นมา และเมื่อพอทั้งคู่สร้างเสร็จ ทั้งคู่ก็ได้ทดลองระบบดูครับ ซึ่งมันก็เป็นไปตามที่ทั้งคู่คาดไว้มาก เพราะว่าที่ตีลูกขนไก่ขนาดยักษ์นั้น มันก็ดีดทั้งคู่ไปไกลมาก และมันก็ไกลมากพอจนเผลอไปชนยานของแพรรี่ที่ออกปฏิบัติการอีกด้วยครับทำให้ลูกขนไก่ที่ฟีเนียสกับเฟิร์บอยู่นั้น มันก็ได้ไปตกลงที่หอของดรไฮดูเฟนชเมิร์ดแถมยังทำให้สิ่งประดิษฐ์ของเขาที่อยู่ระหว่างการทดลอง หรือเครื่องข้ามมิตินั้นพังอีกด้วยครับฟีเนียสกับเฟิร์ฟที่รู้สึกผิดในเรื่องนี้ทำให้ทั้งคู่ก็ได้ขอซ่อมเครื่องข้ามมิติให้กับดรไฮดูเฟนชเมิร์ดคืน และในตอนนั้นแพรรี่ที่ได้เข้ามาในหอของดรไฮดูเฟนชเมิร์ดพอดีทำให้แพรรี่ที่เห็นฟีเนียสกับเฟิร์บอยู่กับดรไฮดูเฟนชเมิร์ดด้วย เขาจึงรีบเปลี่ยนตัวเองกลับมาเป็นสัตว์เลี้ยงปกติ และได้พยายามขัดขวางการสร้างเครื่องข้ามมิติต่อ ด้วยการพยายามไปก่อกวนฟีเนียสกับเฟิร์ฟไม่ให้สร้างเครื่องข้ามมิติครับ แต่สุดท้ายฟีเนียสกับเฟิร์ฟที่ไม่รู้เรื่องถึงแผนการอันชั่วร้ายของดรไฮดูเฟนชเมิร์ดเลยสักนิดทำให้ทั้งคู่ก็สามารถสร้างเครื่องข้ามมิติเสร็จจนได้ แถมเฟิร์ฟก็ยังได้เชื่อมต่อประตูมิติไว้กับรีโมทคอนโทรลอีกด้วยครับเพื่อว่ามีกรณีหลงทางจากประตูมิติก็จะสามารถเปิดประตูบานใหม่จากรีโมทคอนโทรลได้ และสุดท้ายดรไฮดูเฟนชเมิร์ดก็เลยได้เปิดประตูข้ามมิติไปอีกมิติหนึ่งครับ ซึ่งมิตินี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเมืองทั้งเมืองนั้นถูกปกครองด้วยดรไฮดูเฟนชเมิร์ดอีกคนในมิตินี้ครับ ซึ่งถ้าจะให้ผมอธิบายง่ายๆว่าดรไฮดูเฟนชเมิร์ดในมิตินี้สามารถยึดครองเมืองทั้งเมืองไว้ได้สำเร็จครับ ซึ่งมันก็ต่างจากดรไฮดูเฟนชเมิร์ดอีกคนในมิติปัจจุบันที่ยังไม่สามารถแม้กระทั่งยึดเมืองเมืองหนึ่งได้เลยครับ และความเก่งของดรไฮดูเฟนชเมิร์ดในมิตินี้เนี่ยเรียกได้ว่าสุดจริงๆครับ เพราะเขายังสามารถสยบสายลับแพรรี่ในมิตินี้ได้อีกด้วย จนนำมาทำเป็นเครื่องเครื่องจักรที่มีชื่อเรียกใหม่ว่าแพลติบอทแพรรี่แถมยังเป็นแม่ทัพในกองทัพของดรไฮดูเฟนชเมิร์ดในมิตินี้อีกด้วยครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยแปลกใจเลยครับ ว่าทำไมดรไฮดูเฟนชเมิร์ดในมิตินี้ถึงทำสำเร็จ คิดดูเอาดรไฮดูเฟนชเมิร์ดในมิตินี้ใช้กองทัพที่น่ากลัวในการยึดครองเมืองครับ ในขณะที่ดรไฮดูเฟนชเมิร์ดในมิติปัจจุบันใช้หุ่นยนต์ที่ซ่อนปุ่มทำลายไว้ตรงฝ่าเท้าครับ คิดดูเอา แค่เดินก้าวเดียวก็เจ๊งระเบิดแล้ว และสาเหตุที่ดรไฮดูเฟนชเมิร์ดในมิตินี้ถึงชั่วร้ายได้ขนาดนี้เนี่ย ก็เป็นเพราะว่าแค่รถไฟคันเดียวของเขาในวัยเด็กหายครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ แค่รถไฟคันเดียวของเขาหาย เขาก็เลยชั่วร้ายได้ขนาดนี้ไงครับ แถมดรไฮดูเฟนชเมิร์ดในมิตินี้ ก็ยังรู้ตัวตนที่แท้จริงของแพรรี่จากต่างมิติได้อีกว่า คือสายลับที่ปลอมตัวมาครับทำให้ดรไฮดูเฟนชเมิร์ดในมิตินี้ จึงได้สั่งให้หุ่นยนต์ของเขาไปจับแพรรี่จากต่างมิติมาครับ แพรรี่ก็เลยไม่มีทางเลือก นอกจากจะได้เปิดเผยตัวจริงของตัวเองออกมา และได้พาฟีเนียสกับเฟิร์ฟนั้นหนีออกมาจากตึกของดรไฮดูเฟนชเมิร์ด ฟีเนียสก็รู้สึกผิดกับแพรรี่มากๆครับที่แพรรี่นั้นเป็นสายลับโดยไม่คิดที่จะบอกเขาสักคำสงสัยพวกเราคงดูไม่น่าไว้ใจพอที่จะบอกสินะ และในตอนนั้นฟีเนียสก็เลยได้ใช้รีโมทที่พ่วงกับประตูมิติขึ้นมาเปิดประตูมิติอีกบานครับแต่อีกมิติที่ฟีเนียสได้ทำการเปิดมานั้นมันก็ไม่ใช่มิติของเขาเลยสักนิดครับทำให้ฟีเนียสก็เลยคิดที่จะไปขอความช่วยเหลือจากพวกเขาในมิตินี้แทนส่วนแพรรี่ที่เห็นว่ากำลังพาเพื่อนของเขาอย่างฟีเนียสกับเฟิร์ฟมาเสี่ยงอันตรายในเรื่องนี้ด้วยเขาจึงยอมเดินทางไปมอบตัวกับดอกเตอร์ไฮดูเฟนชเมิร์ดในมิตินี้ครับส่วนทางฟีเนียสกับเฟิร์ฟทั้งคู่ก็ได้รับการช่วยเหลือโดยองค์กรกลุ่มต่อต้านจากดอกเตอร์ไฮดูเฟนชเมิร์ดครับโดยองค์กรนี้จะมีพี่ของฟีเนียสกับเฟิร์ฟในมิตินี้หรือแคนเดสเป็นหัวหน้าครับซึ่งการที่ทั้งคู่จะสามารถกลับไปยังมิติของตนได้นั้นจำเป็นต้องใช้พลังงานมากกว่าแปดล้านกิกะวัตต์เพื่อให้พลังงาน overload พอในการเดินข้ามมิติแบบทวนเข็มนาฬิกาครับและสุดท้ายฟีเนียสกับเฟิร์ฟที่สามารถเปิดประตูมิติไปยังมิติของตนได้พวกเขาก็เห็นข่าวจากในทีวีว่าแพรรี่ถูกจับกุมโดยดอกเตอร์ไฮดูเฟนชเมิร์ดแล้วทำให้ทั้งคู่ที่เห็นแบบนั้นจึงได้คิดที่จะไปช่วยแพรรี่กลับคืนมาครับส่วนแคนเดสจากมิติปัจจุบันก็ได้บังเอิญเข้ามาในประตูมิติระหว่างที่มันเปิดครับก็เลยทำให้แคนเดสนั้นถึงกับอึ้งไปสักพักที่เห็นน้องของตัวเองนั้นมีถึงสี่คนฟีเนสก็เลยได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้กับแคนเดสในมิติปัจจุบันฟังในระหว่างที่กำลังขี่รถไฟเหมืองไปช่วยแพรรี่อยู่ครับฟีเนสก็เลยได้เล่าเรื่องทุกอย่างพร้อมทั้งบอกความจริงของแพรรี่ให้กับแคนเดสฟังจนกระทั่งพอทุกคนที่มาถึงที่หมายแล้วนั้นพวกเขาก็ดันติดกับดักของดอกเตอร์ไฮโดเฟนชเมิร์ดครับจนสุดท้ายก็มีแค่แก๊งต่อต้านสามคนและฟีเนสกับเฟิร์ฟในมิตินี้เท่านั้นที่สามารถหนีการจับกุมของดอกเตอร์ไฮโดเฟนชเมิร์ดไปได้ และแผนการต่อไปของดอกเตอร์ไฮโดเฟนชเมิร์ดในมิตินี้นั้นมันก็คือการเข้าไปยึดครองโลกในอีกมิติหนึ่งหรือมิติปัจจุบันของฟีเนสกับเฟิร์ฟนั่นเองครับแต่ตอนนี้มันก็ได้มาติดปัญหาตรงที่ว่าเครื่องข้ามมิตินั้นมันไม่สามารถใช้การได้ดอกเตอร์ไฮโดเฟนชเมิร์ดในมิตินี้ก็เลยวอนขอให้ฟีเนียสนั้นซ่อมเครื่องข้ามมิติให้หน่อยครับซึ่งใครมันจะไปโง่ซ่อมให้ใช่ไหมครับจนสุดท้ายดอกเตอร์ไฮโดเฟนชเมิร์ดจากต่างมิติก็เลยลองผิดลองถูกไปมาจนสามารถทำให้เครื่องข้ามมิตินั้นมันกลับมาใช้งานได้อีกครั้งละครับและเมื่อทุกอย่างที่เป็นไปตามแผนของดอกเตอร์ไฮโดเฟนชเมิร์ดในมิตินี้เขาจึงสั่งให้แพตตี้บอทแพรรี่นำทุกคนและก็รวมถึงดอกเตอร์ไฮโดเฟนชเมิร์ดจากต่างมิติไปทำลายทิ้งให้สิ้นซาก และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำไมฟีเนียสกับเฟิร์ฟและก็รวมถึงดอกเตอร์ไฮโดเฟนชเมิร์ดนั้นถึงมาอยู่ที่นี่ครับตัดมาที่ปัจจุบันในขณะที่ทุกคนกำลังจะเกือบตกจากที่สูงแล้วข้างล่างเป็นลาวาอยู่ด้วยนั้นแคนเดสจากมิตินี้ก็ได้โหนสลิงลงมาแล้วทำการโยนรีโมทข้ามมิติให้กับฟีเนียส จากนั้นพอทุกคนที่ได้ตกลงจากที่สูง ฟีเนียสก็เลยได้ใช้โอกาสนี้ในการเปิดประตูข้ามมิติให้ทุกคนนั้นได้ตกลงไปในประตูมิติแทน ซึ่งหุ่นยนต์ของดอกเตอร์ไฮดูเฟนชเมิร์ดก็เลยได้มาไล่ตามพวกเขายันต่างมิติแทนครับจนสุดท้ายทุกคนที่ได้หนีหุ่นยนต์ของดอกเตอร์ไฮดูเฟนชเมิร์ดไปมา พวกเขาก็สามารถหนีรอดปลอดภัยมายังมิติปัจจุบันของตนคืนได้แล้วครับ แต่ดอกเตอร์ไฮดูเฟนชเมิร์ดจากต่างมิติที่ได้ใช้เครื่องข้ามมิติเดินทางมายังมิติปัจจุบันของฟีเนียสกับเฟิร์บแล้วนั้น เขาก็ยังได้ส่งกองทัพหุ่นยนต์ของเขามากมายมายังมิตินี้ ในการที่จะยึดครองเมืองทั้งเมืองครับ แต่ในตอนนั้นแพรรี่ก็เลยได้ถอดล็อกเก็ตที่ติดอยู่กับคอของเขามาให้กับฟีเนียส ก่อนที่แพรรี่จะได้กลับไปทำหน้าที่ตามคำสั่งของเมเจอร์เฟรนซิสครับ แต่หารู้จริงๆไหมว่าล็อกเก็ตที่แพรรี่ให้มานั้น มันก็คือเครื่องนำทางไปยังรังลับของแพรรี่ครับ และเมื่อทั้งคู่ที่ได้ลงมายังรังลับของแพรรี่แล้วนั้น ทั้งคู่ก็เห็นที่เสียบกุญแจ มันดูคล้ายกับล็อกเก็ตที่แพรรี่ให้มาครับ ซึ่งฟีเนียสก็เลยลองเอาล็อกเก็ตที่แพรรี่ให้มาไปวางดู และผลปรากฏว่ามันก็คือกุญแจที่เป็นรหัสลับของคอมพิวเตอร์ ไว้ใช้ยามเกิดเหตุฉุกเฉินครับ คอมพิวเตอร์ของแพรรี่ก็เลยได้สร้างกองทัพหุ่นยนต์ที่พร้อมออกรบประจันบานมามากมาย และได้ไปเผชิญศึกกับหุ่นยนต์ของดอกเตอร์ไฮดูเฟชเมอร์จากต่างมิติต่อ จนสุดท้ายฟีเนียสที่อยากจะหยุดยั้งพวกหุ่นยนต์ของดอกเตอร์ไฮดูเฟชเมอร์จากต่างมิติทั้งหมด เขาจึงได้ขึ้นไปทำลายจานดาวเทียมที่เป็นแหล่งควบคุมหุ่นยนต์ทั้งหมดทิ้งครับ ซึ่งมันก็ทำให้หุ่นยนต์ของดอกเตอร์ไฮดูเฟชเมอร์จากต่างมิตินั้นหยุดทำงานทั้งหมดจนตกลงมาจากฟ้าครับ แต่ถึงอย่างนั้นดอกเตอร์ไฮดูเฟชเมอร์จากต่างมิติก็ยังได้เตรียมทีเด็ดสุดท้ายที่เป็นไม้ตายในครั้งนี้ไว้แล้ว และนั่นมันก็คือหุ่นยนต์ยักษ์ของเขาเองครับ แต่ในตอนนั้นในขณะที่ดรไฮดูเฟชเมอร์จากต่างมิติกำลังปิดฉากฟีเนียสกับเฟิร์ฟและก็รวมถึงแพรรี่อยู่นั้นดรไฮดูเฟชเมอร์อีกคนก็ได้โผล่มาพร้อมกับก็ได้เอารถไฟในสมัยวัยเด็กของเขามาให้กับดรไฮดูเฟชเมอร์จากต่างมิติครับ ก็เลยทำให้ปมในอดีตของดรไฮดูเฟชเมอร์จากต่างมิตินั้นคลี่คลายจนกลายเป็นคนดีเลยก็ว่าได้ครับดรไฮดูเฟชเมอร์จากต่างมิติที่รู้สึกผิดกับเรื่องที่ทำไปทั้งหมดนี้ เขาจึงได้กดปุ่มทำลายหุ่นยนต์ทั้งหมดของเขาทิ้งเพื่อเป็นการขอโทษ จากนั้นดรไฮดูเฟชเมอร์จากต่างมิติก็เลยได้กลับไปยังมิติของเขาคืนครับ แต่สุดท้ายอาชญากรรมที่ดรไฮดูเฟชเมอร์นั้นเคยก่อไปทำให้เขาจึงถูกองค์กรกลุ่มต่อต้านที่นั่นจับตัวไว้ซะก่อนครับ ส่วนแพลตติบอทแพรรี่หรือแพรรี่จากต่างมิตินั้น เขาก็ได้กลับมาเป็นแพรรี่ที่เหมือนเดิมตามปกติคืนละครับ จากนั้นทุกคนจากต่างมิติก็ได้กลับไปยังมิติของตนคืน และสุดท้ายนี้เมเจอร์เฟรนซิสก็ได้เข้ามาบอกกับทุกคนว่าอีก สิบห้า นาทีต่อไปนี้แพรรี่ก็จะถูกส่งไปยังที่อื่นตลอดกาลเพราะตัวตนที่แท้จริงของแพรรี่ได้ถูกเปิดเผยออกมาแล้ว ฟีเนียสก็เพิ่งเข้าใจครับว่าทำไมแพรรี่ถึงจำเป็นต้องปกปิดความลับของเขามาโดยตลอด แต่เขาก็ได้เสนอทางเลือกอีกทางให้กับฟีเนียสและเฟิร์ฟครับด้วยการทำให้ความจำเสื่อม จนจำอะไรไม่ได้เกี่ยวกับแพรรี่ที่เคยเป็นสายลับเลย และแพรรี่ก็จะไม่ถูกส่งไปยังที่อื่นอีกด้วยทำให้ฟีเนียสกับเฟิร์ฟและก็รวมถึงทุกคนก็เลือกที่จะลืมเรื่องราวทุกอย่างของแพรรี่ครับ ซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่มีใครรู้ตัวตนที่แท้จริงของแพรรี่อีกแล้วนั้น แต่ความรู้สึกและความทรงจำที่แพรรี่เคยมีให้กับฟีเนียสและเฟิร์ฟตอนที่ทั้งคู่ยังจำตัวตนที่แท้จริงของเขาได้อยู่นั้น มันก็จะถูกเก็บไว้ในนี้เป็นความทรงจำตลอดกาล และเรื่องราวของการ์ตูนที่มีชื่อว่า Phineas and Ferb the Movie Across the Second Dimension Phineas กับ Ferb คู่หูจอมป่วนกวนข้ามมิติ ก็ได้ตัดจบลงในที่สุด เมื่อแคนเดสคิดว่าตัวเองนั้นถูกจักรวาลกลั่นแกล้งอยู่ตลอดเวลา จนทำให้เขาดูเหมือนคนไร้ค่าในที่สุด ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ และในวันนี้ผม Thutsapong Studio จะมาสปอยการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า Phineas and Ferb the Movie Candace Against the Universe คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาต่อจากภาคแรกนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่เคยดู ก็สามารถกดปุ่มตัว ไอ ที่อยู่ขวาบนได้เลยครับ และเรื่องราวของการ์ตูนเรื่องนี้จะเป็นยังไง ไปชมกันครับ ในภาคนี้เรื่องราวจะเริ่มต้นต่อจากภาคแรกนะครับ ที่ฟีเนียสกับเฟิร์ฟได้เอากองทัพหุ่นยนต์มากมายมายังที่เมือง แล้วพวกหุ่นยนต์ที่ว่าก็คงเป็นหลักฐานในการที่จะฟ้องแม่ของเขาได้ ซึ่งดูเหมือนบุญมาแต่กำบังครับ เพราะทุกครั้งที่แคนเดสคิดจะฟ้องแม่เรื่องน้องชายสุดป่วนของเขา ตอนประดิษฐ์สิ่งของแปลกๆ หรือก่อเรื่องวุ่นวายเมื่อไหร่ ผลสุดท้ายแม่ของแคนเดสก็จะเห็นแต่ความว่างเปล่า และฟีเนียสกับเฟิร์ฟนั้นก็ดูปกติดี ไม่ต่างจากคนทั่วไปครับ อย่างครั้งนี้ตอนที่ฟีเนียสกับเฟิร์ฟได้สร้างหุ่นตัวตลกที่เป็นเครื่องยนต์วนไปมาที่หน้าบ้านทำให้แคนเดสจึงได้เอาเรื่องนี้โทรไปฟ้องแม่ครับ แล้วก็ตัดมาที่ทางตึกของดรไฮดูเฟนชเมิร์ดครั้งนี้ดรไฮดูเฟนชเมิร์ดเขาก็ได้สร้างเครื่องดูดฝุ่นทรงพลังขึ้นมา โดยเครื่องดูดฝุ่นเครื่องนี้สามารถเปลี่ยนของเล็กใหญ่ให้กลายเป็นผุยผง แล้วทำการดูดเศษฝุ่นให้เกลี้ยงจนไม่เหลือซากครับ แพรรี่หรือสัตว์เลี้ยงของฟีเนียสกับเฟิร์ฟที่เห็นแบบนั้น เขาจึงได้เข้ามาหยุดยั้งแผนการของดรไฮดูเฟนชเมิร์ดในครั้งนี้ครับ จนสุดท้ายดรไฮดูเฟนชเมิร์ดที่เสียท่าให้กับแพรรี่ทำให้เขาจึงได้ล้มไปโดนเครื่องดูดฝุ่นทรงพลังขึ้นมา แล้วเครื่องดูดฝุ่นทรงพลังนั้น มันก็ดันเผลอยิงลำแสงไปโดนสิ่งประดิษฐ์ของฟีเนียสกับเฟิร์ฟที่สร้างตรงหน้าบ้านครับ จนทำให้สิ่งประดิษฐ์ของพวกเขานั้น จึงได้กลายเป็นผุยผง แล้วถูกเครื่องดูดฝุ่นทรงพลังนั้น ดูดเศษฝุ่นไปจนหมดเกลี้ยงเลยครับ ซึ่งในเวลานั้นเอง แม่ของแคนเดฟที่ได้กลับมาถึงบ้านพอดี เขาก็พบกับความว่างเปล่าที่หน้าบ้านของเขา และเห็นว่าฟีเนียสกับเฟิร์ฟนั้นก็ดูปกติดีครับ ทำให้แคนเดสที่เห็นเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเลยสักนิดที่น้องชายของเขานั้นสามารถรอดตัวไปจากแม่ได้ทุกทีฟีเนียสกับเฟิร์ฟที่รู้สึกผิดไปกับพี่สาวด้วยทำให้ทั้งคู่จึงได้คิดที่จะเอาของขวัญไปให้กับแคนเดสเพื่อเป็นการขอโทษกับพี่สาวของเขาครับส่วนแคนเดสเขาจึงได้เอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับวานิซ่าที่เป็นลูกสาวของดรไฮดูเฟนชเมิร์ดครับวานิซ่าจึงได้บอกกับแคนเดสว่าถ้าเธอแฉความลับของน้องชายเธอให้แม่รู้ได้เธอจะมีความสุขงั้นหรอปัญหาของเธอทั้งหมดจะอันตรธานหายไปด้วยหรอเป็นไปได้ไหมว่าบางทีเธออาจจะหมกมุ่นกับการจับผิดของพวกเขาจนลืมไปว่าปัญหาที่แท้จริงของเธอนั้นคืออะไรนั่นก็คือเธอรู้สึกยังไงกับตัวเองและเมื่อพอวานิซ่าพูดจบแคนเดสก็เห็นแคปซูลอวกาศโผล่มาอยู่ตรงหน้าครับในแว็บแรกที่แคนเดสเห็นเขาก็นึกว่าเป็นฝีมือของน้องสุดแสบอย่างฟีเนียสกับเฟิร์ฟครับแต่ยังไม่ทันไรแคปซูลที่ว่ามันก็ได้ดูดวานิซ่ากับแคนเดสเข้าไปในนั้นและแคปซูลอวกาศก็กำลังบินออกนอกโลกไปครับทำให้ฟีเนียสกับเฟิร์ฟที่ได้เดินผ่านมาเห็นพอดีและแพรรี่ที่กำลังนอนอยู่ก็เห็นว่าพี่สาวของเขาได้เข้าไปอยู่ในแคปซูลอวกาศที่กำลังบินออกจากนอกโลกในเวลาสถานการณ์แบบนี้ทำให้แพรรี่จึงได้รับแจ้งเหตุฉุกเฉินด่วนจากเมเจอร์เฟรนซิสเรื่องที่แคนเดสนั้นถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไปครับเมเจอร์เฟรนซิสก็เลยได้มอบภารกิจนี้ให้แพรรี่นั้นไปช่วยแคนเดสกลับคืนมาโดยเมเจอร์เฟรนซิสก็จะย้ำเตือนแบบนี้เดิมๆซ้ำๆตั้งแต่ภาคแรกอยู่เสมอว่าคือมึงห้ามเปิดเผยตัวตนว่ามึงเป็นสายลับนะเว้ยส่วนทางฟีเนฟกับเฟิร์ฟที่ได้สืบค้นข้อมูลจากแคปซูลที่ลักพาตัวแคนเดสไปทั้งคู่ก็พบว่ามันเป็นยานของเอเลี่ยนและมันก็มาจากดาวที่แสนห่างไกลที่มีชื่อว่าดาวฟิลาอูดโดยมีกระจุกดาวเป็นโวโลบล็อกครับฟีเนฟกับเฟิร์ฟก็เลยมีแผนที่จะไปช่วยพี่สาวของเขาโดยการไปขอความช่วยเหลือจากบอนจีดให้ช่วยสร้างประตูข้ามมิติไปที่ดาวฟิลาอูดครับซึ่งเมื่อพอทุกคนที่ได้ช่วยกันสร้างประตูข้ามมิติจนเสร็จแล้วนั้นทุกคนในทีมหรือเพื่อนๆของฟีเนฟกับเฟิร์ฟก็เลยได้เดินเข้าไปในประตูมิติครับแต่สิ่งที่ประตูมิติได้พาทุกคนโผล่มานั้นมันก็เป็นภายในตึกของดรไฮดูเฟนชเมิร์ดครับจนกระทั่งพอฟีเนฟกับเฟิร์ฟและทุกคนที่เพิ่งมารู้ทีหลังว่าลูกสาวของดรไฮดูเฟนชเมิร์ดนั้นถูกเอเลี่ยนลักพาตัวไปทำให้เขาจึงได้สร้างประตูข้ามมิติไปยังดาวฟิลาอูดครับแต่ดาวฟิลาอูดนั้นมันก็มีกำแพงไอออนอยู่รอบๆดาวครับเลยทำให้ประตูข้ามมิติถูกเบี่ยงเบนจนหันมาเชื่อมเข้าหากันซะงั้นครับจนสุดท้ายไปมาฟีเนฟก็เลยคิดแผนออกได้ว่าเราคงอาจจะต้องใช้ยานอวกาศไปช่วยแคนเดสกับวานิซ่ากลับมาแทนซึ่งนั่นมันก็ไม่ใช่ปัญหาของดรไฮดูเฟนชเมอร์เลยสักนิดเพราะเขามียานอวกาศสำหรับเดินทางข้ามกาแล็กซี่ครับทำให้ทุกคนและก็รวมถึงดรไฮดูเฟนชเมิร์ดจึงได้เข้าไปในยานอวกาศโดยคอยมีแพรรี่ที่เป็นสายลับนั้นได้แฝงเข้าไปในยานด้วย และก็ตัดมาที่ทางแคนเดสกับวานิซ่าทั้งคู่ก็ได้ถูกแคปซูลอวกาศพามายังที่ยานอวกาศปริศนาลำหนึ่งครับจนกระทั่งทั้งคู่ที่ได้มาเจอกับยานหลบหนีแคนเดสก็เลยให้วานิซ่าเข้าไปในยานหลบหนีก่อนแต่ยานหลบหนีนั้นมันก็ดันบังเอิญปล่อยยานหลบหนีออกจากยานไปหมดซะก่อนครับเลยทำให้แคนเดสไม่สามารถหลบหนีไปพร้อมกับวานิซ่าได้พร้อมทั้งเขายังถูกพวกเอเลี่ยนคุมตัวเอาไว้อีกด้วยครับส่วนวานิซ่าที่สามารถหนีออกจากยานของพวกเอเลี่ยนได้แต่ดูเหมือนว่าบุญมาแต่กำบังนะครับเพราะยานหลบหนีของวานิซ่ามันก็ได้บังเอิญวกกลับมายังดาวที่พยายามกำลังจะหนีครับส่วนยานของพวกเอเลี่ยนที่ได้มาถึงดาวฟิลาอุดลานั้นแคนเดสก็ถูกพวกเอเลี่ยนจับตัวมาหาราชินีของที่ดาวดวงนี้ครับซึ่งราชินีของดาวดวงนี้เนี่ยก็เลยแนะนำชื่อตัวเองให้กับแคนเดสฟังว่าเขามีชื่อว่าด็อกเตอร์ซูเปอร์บิ๊กเบิ้มและเธอก็คือผู้ถูกเลือกของดาวดวงนี้ด็อกเตอร์ซูเปอร์บิ๊กเบิ้มเลยได้อธิบายให้กับแคนเดสฟังว่าในตัวเธอมีธาตุริมาคาโลเดียมเป็นธาตุหายากที่สามารถจะช่วยดาวของพวกเราได้ส่วนทางฟีเนียสกับเฟิร์ฟที่ได้เดินทางมาถึงที่ดาวฟิลาอูดละนั้นพวกเขาก็สามารถผ่านกำแพงไอออนของดาวฟิลาอูดไปได้แต่มันก็ต้องแลกกับการที่ยานนั้นเกิดความเสียหายอย่างหนักครับซึ่งต่อมาพรรคพวกของฟีเนียสกับเฟิร์ฟเลยตัดสินใจว่าจะไปสำรวจที่ป้อมปราการของเอเลี่ยนโดยคอยมีแพรรี่คนดีคนเดิมนั้นแอบตามพวกเขาไปด้วยครับส่วนทางแคนเดสตั้งแต่ที่เขาได้มาอยู่ที่ดาวของเอเลี่ยนด็อกเตอร์ซูเปอร์บิ๊กเบิ้มก็เรียกได้ว่าตามใจแคนเดสแทบทุกอย่างเลยครับคือดูแลก็ดีพาแคนเดสไปนู่นไปนี่ไปนั่นจนทำให้แคนเดสนั้นรู้สึกมีความสุขและแคนเดสก็คิดว่าตัวเขาเองคงมีความหมายมากๆเมื่อได้มาอยู่ที่ดาวดวงนี้ส่วนทางฟีเนฟกับเฟิร์ฟที่กำลังเดินทางไปยังป้อมปราการของเอเลี่ยนอยู่นั้นพวกเขาก็ได้เจอกับสัตว์ประหลาดยักษ์บินได้ตัวหนึ่งระหว่างในการเดินทางครับดรไฮดูเฟนชเมิร์ตก็เลยได้ใช้ปืนลำแสงสลับไก่ยิงไปที่สัตว์ประหลาดตัวนั้นจนทำให้มันไปสลับตำแหน่งที่อยู่ของไก่บนโลกแทนครับและเมื่อพวกเขาที่ได้เดินทางมาถึงป้อมปราการของเอเลี่ยนลานั้นพวกเขาก็เลยได้เข้าไปหาแคนเดสเพื่อที่จะพาแคนเดสนั้นกลับบ้านครับแต่แคนเดสเขาก็ขอเลือกที่จะอยู่ที่นี่เพราะที่นี่นั้นมันทำให้เขาดูเป็นคนพิเศษแถมตัวเขาก็ยังเป็นผู้ถูกเลือกของดาวดวงนี้อีกด้วยในตอนนั้นเองฟีเนฟก็เลยได้เอาของขวัญที่เตรียมมาให้กับแคนเดฟครับแคนเดฟที่เห็นเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าของขวัญมันช่วยอะไรไม่ได้หรอกทำให้ด็อกเตอร์ซูเปอร์บิ๊กเบิ้มที่เห็นแบบนั้นเขาจึงสั่งให้ทหารนำผู้มาเยือนดาวดวงนี้ไปขังไว้ที่คุกโดยได้ทำการพูดหลอกบอกแคนเดสว่าแค่พาพวกเขาไปพักผ่อนเฉยๆซึ่งในเวลาต่อมาด็อกเตอร์ซูเปอร์บิ๊กเบิ้มก็เลยได้พาแคนเดฟนั้นมาทานข้าวจนแคนเดฟก็เริ่มเห็นความมีพิรุธของด็อกเตอร์ซูเปอร์บิ๊กเบิ้มและเห็นความผิดปกติของท่ออันนี้กับคนรับใช้ในที่นี่ครับซึ่งมันจะมีประโยคหนึ่งที่คนรับใช้ในที่นี่พยายามจะพูดบอกกับแคนเดสว่าให้หนีไปซะแต่แคนเดสที่ไม่รู้เรื่องอะไร เขาก็เลยได้เดินสำรวจที่นี่ต่อคนเดียวครับ ส่วนรถที่กำลังพาทุกคนไปขังที่คุกอยู่นั้น ฟีเนียสก็เห็นมีนักโทษเดียวกันของชาวดาวฟิลาอุสนั้นถูกจับมาด้วย และในตอนนั้นแพรรี่ที่ได้แอบตามมาด้วย เขาจึงได้จัดการเก็บพวกทหารของดรซูเปอร์บิ๊กเบิ้มจนทำให้ทุกคนที่อยู่ในรถคันนี้นั้น ก็สามารถรอดพ้นจากการจับกุมของดรซูเปอร์บิ๊กเบิ้มไปได้ จากนั้นชาวดาวฟิลาอูดก็เลยให้ทุกคนได้หนีมายังที่รังลับของชาวดาวฟิลาอูดด้วยครับ และชาวดาวฟิลาอูดก็เลยได้เล่าความจริงให้กับทุกคนฟังว่า เมื่อก่อนพวกเราเคยเป็นอิสระและมีความสุข จนกระทั่งเธอก็ได้โผล่มา พร้อมกับแผนร้ายมรณะล้างโลก ต้นไม้ของเธอได้พ่นสปอร์ควบคุมความคิดใส่พวกเราชาวดาวฟิลาอูดและเธอก็ได้แต่งตั้งตัวเองเป็นใหญ่ของดาวดวงนี้ จนวันหนึ่ง สปอร์ก็เริ่มจางลงไปทำให้สมองของพวกเรากลับมาเป็นปกติ ซึ่งก็ยังมีพวกเราบางคนยังคงอยู่ภายใต้อานัตของเธอ แต่ตอนนี้เธอก็เจอคนที่มีพลังที่จะทำให้กิ่งก้านแห่งความชั่วร้ายนั้นกลับมางอกงามอีกครั้ง ซึ่งนั่นมันก็คือผู้ที่ถูกเลือกโดยดรซูเปอร์บิ๊กเบิ้มครับ ตัดมาที่ทางแคนเดสที่ได้เดินมาเจอต้นไม้สปอร์ของดรซูเปอร์บิ๊กเบิ้มแล้วนั้นดรซูเปอร์บิ๊กเบิ้มจึงได้ให้แคนเดสมาเดินบนเครื่องลู่วิ่ง พร้อมกับบอกความจริงกับแคนเดสว่า ต้องขอบคุณธาตุริมาคาโลเดียมของเธอ ถ้าภาษาชาวโลกก็คือ ซี โอ ทู หรือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ครับ ที่ช่วยหล่อเลี้ยงต้นสปอร์ควบคุมความคิดให้กลับมางอกงามอีกครั้ง ใช่ครับ คือต้นสปอร์ควบคุมความคิดเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในการมาหล่อเลี้ยง แล้วเวลาคนหายใจเข้าออกหนึ่งทีเนี่ย มันก็จะเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาด้วยครับ เลยทำให้ต้นสปอร์ควบคุมความคิดนั้น จึงกลับมางอกงามอีกครั้ง และที่ดรซูเปอร์บิ๊กเบิ้มจับแคนเดสมาเดินบนลู่วิ่ง ก็เพื่อให้แคนเดสสามารถผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากขึ้น จนกระทั่งดรซูเปอร์บิ๊กเบิ้มก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่า ทุกคนบนโลกก็สามารถผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาได้เหมือนกับแคนเดสครับทำให้ดรซูเปอร์บิ๊กเบิ้มที่รู้แบบนั้น เขาจึงคิดที่จะออกเดินทางไปยึดดาวโลกแทนครับทำให้ฟีเนียสกับเฟิร์ฟและทุกคนที่เห็นแบบนั้น พวกเขาจึงได้แอบตามขึ้นยานของดรซูเปอร์บิ๊กเบิ้มไปด้วย ยกเว้นแต่แค่ดรไฮดูเฟนชเมิร์คนเดียวเท่านั้น ที่ยังจะขออยู่ที่นี่เพื่อตามหาลูกสาวของเขาครับ จนกระทั่งดรไฮดูเฟนชเมิร์ที่ตามหาลูกสาวไปมา เขาก็ได้บังเอิญเผลอเดินตกจากเขา แต่ก็ยังโชคดีครับ ที่แพรรี่มาช่วยเอาไว้ได้ทันเวลาพอดี สุดท้ายนี้เป็นฝ่ายวานิซ่าเองครับ ที่ได้ขี่สัตว์ประหลาดยักษ์บินได้มาช่วยทั้งคู่เอาไว้ ส่วนทางที่โลกในตอนนี้ดรซูเปอร์บิ๊กเบิ้มจึงได้เอาต้นสปอร์ควบคุมความคิดมาดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์โดยรอบๆครับ ส่วนทางฟีเนียสกับเฟิร์ฟที่ได้เข้าไปช่วยพี่สาวของเขานั้น แคนเดสก็รู้สึกผิดในตัวของตัวเองครับ ที่ฟีเนียสกับเฟิร์ฟก็ยังคงลงทุนที่จะมาช่วยพี่สาวคนเดียวของเขา ทั้งๆที่เขาก็เคยพูดจาไม่ดีกับน้องของตัวเองไปแบบนั้นครับ สุดท้ายนี้ฟีเนียสกับเฟิร์ฟทั้งคู่ก็เลยได้ให้ของขวัญชิ้นเดิมกับแคนเดสอีกครั้ง พร้อมกับได้พูดบอกกับแคนเดสว่า เราแค่อยากให้พี่ได้เห็นตัวเองในแบบที่เราเห็น ถึงแม้พี่อาจจะไม่ใช่ผู้ที่ถูกเลือก แต่เราก็จะเลือกพี่ให้เป็นพี่สาวคนเดียวของเราเสมอทำให้แคนเดสที่ได้ฟังแบบนั้น เขาจึงมีกำลังใจที่จะกอบกู้โลกขึ้นมาล่ะครับ และในตอนนั้นเองต้นสปอร์ควบคุมความคิดก็ได้กลับมางอกงามจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อีกครั้งทำให้ต้นสปอร์ควบคุมความคิดจึงได้พ่นสปอร์ใส่ผู้คน จนทำให้ทุกคนที่อยู่แถวนั้น จึงได้อยู่ภายใต้อาณัติของดรซูเปอร์บิ๊กเบิ้มล่ะครับ ซึ่งก็ยังดีที่ฟีเนียสกับเฟิร์ฟและคนอื่นๆ ก็สามารถสวมหน้ากากป้องกันอันตรายจากสปอร์ไว้ได้ทันครับ แต่ต้นสปอร์ควบคุมความคิดที่ดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากจนเกินไปทำให้มันจึงได้โตจนเต็มที่ และเขมือบกินดรซูเปอร์บิ๊กเบิ้มในที่สุด ซึ่งในตอนนั้นเองวาเนซ่าที่เป็นคนขี่สัตว์ประหลาดยักษ์บินได้ ก็เลยได้ใช้ปืนสลับไก่ ยิงตัวเองสลับตำแหน่งกับไก่จากที่โลก จนมาช่วยทุกคนที่อยู่ที่โลกต่อครับ ซึ่งในตอนนั้นเอง ในขณะที่สัตว์ประหลาดยักษ์บินได้ ได้เสียท่าให้กับต้นสปอร์ควบคุมความคิด แพรรี่จึงได้รีบเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันเวลาพอดี แล้วหลังจากนั้นแคนเดสจึงได้รวบรวมความกล้าของตัวเองที่มีทั้งหมด ใช้ปืนสลับไก่ ยิงไปที่ต้นสปอร์ควบคุมความคิด จนทำให้มันไปสลับตำแหน่งกับไก่ที่ดาวฟิลาอูดแทน และเมื่อดาวฟิลาอูดไม่มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เลยสักนิด จึงทำให้ต้นสปอร์ควบคุมความคิดนั้น กลับมาเหี่ยวเฉาอีกครั้ง ส่วนดรซูเปอร์บิ๊กเบิ้มที่ได้ถูกคายออกมานั้น เขาก็ได้ถูกชาวดาวฟิลาอูดจับตัวเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ ตัดภาพมายังที่โลก ในขณะที่เรื่องวุ่นวายเพิ่งจบไป แม่ของแคนเดสที่กำลังจะผ่านมาเห็นพอดี แต่ครั้งนี้แคนเดสจึงได้คิดที่จะเก็บเรื่องราวทุกอย่างของน้องตัวเองไว้ ด้วยการไม่ฟ้องแม่ และแคนเดสก็ได้บอกแม่ของเขาให้ไปที่อื่น ไม่ต้องมาทางนี้ อารมณ์ feel เหมือนไล่แม่อะครับ สุดท้ายนี้แคนเดสก็ได้ปรับความเข้าใจกับน้องๆใหม่ ก่อนที่ทุกคนภายในเมือง และก็รวมถึงแพรรี่ จะได้มาจัดปาร์ตี้ฉลองกัน และเรื่องราวของการ์ตูนที่มีชื่อว่า Phineas and Ferb the Movie Candace Against the Universe ก็ได้ตัดจบลงในที่สุด